ข้าวหมดนะครับ ซื้อมาใหม่เมื่อวานนะฮะ ข้าวเปลือก นี่ หกกระสอบนะครับ ซื้อกับ คนแถวบ้านเนี่ยเนาะ หกกระสอบ ใส่ไว้ในถัง ได้สองกระสอบ หน่อยเองครับ เนี่ยฮะ ข้าวเปลือกเม็ดยาวนะครับ เดี๋ยวนี้สี่กระสอบนะครับ ต้องระมัดระวังหนูเป็นพิเศษนะครับ ล็อตนี้เม็ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เม็ดไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ ก็ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมีแบ่งหนึ่งตัวนะครับ ทองยมทูตบวกเหลืองฟรีคิกนะครับ ตัวนี้เป็นสีทองตามเราไม่ทองยมทูตเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ผมเห็นแววแล้วนะครับ รูปร่างดีรอยดีครับ ตอนนี้น่าจะสองกิโลสองแล้วครับ สองสามแล้วมั้ง นี่ ตัวนี้เป็นไก่สเต็ปขาดีมากนะครับ ข้างหน้าเยอะ นะครับ ลากตีเจ็บๆเลยนะครับตัวนี้ ครบเครื่องเอาง่ายๆครบเครื่องนะครับตัวนี้ ทีนะครับสเต็ปขาดี นะฮะ นี่ นี่ก็แม่สิงห์คลองซอยนะครับผม เอามาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะครับ ไข่สาวนี่แหละครับนี่ ไข่สาว ฟองใหญ่ๆไม่ใช่ไขมันนะครับ เป็นผมเอามา เป็นอีกแม่หนึ่งนะครับเนี่ยไข่ของมัน หกฟองนะครับ ใครสนใจเอาไปได้นะครับไม่งั้นผมจะเอาต้มแล้วนะครับหกฟองนี้ ก็แม่ก็แม่สาวนะครับพ่อก็ไอเนี่ย คือเอาใส่ให้มันคึกเฉยๆนะครับ แล้วก็รอแม่นี้ไข่ทิ้งนะครับผมจะเอาชุดที่สองนู่นนะครับ แม่นี้สิงห์ของซอยนะครับ สนามบ้านใหม่ลำปางนะครับ ชน ทำการแข่งขันนะครับ เงินรางวัลหนึ่งล้านเนาะ เป็น เหล่าทางเชียงรายนะครับเนี่ยเป็นพม่าครับ จะติด พม่าร้อยเลยนะครับ นี่นะครับร้อยเลย ไม่มีง่อนเลยนะครับ แม่นี้ พัฒนาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ บอกได้คำเดียวว่า เอาเรื่องนะครับไอ้นี่